สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามยิงปืน Tiger Tag นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ในการเล่นกีฬานะครับอัดลมเบาหรือว่า IPSC Airsoft กันนะครับสำหรับน้องๆ หรือว่าพี่ๆเนี่ยที่อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่อยากยิงปืนจริงในการแข่งขันนะครับ เพราะว่ามันค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงถูกไหมครับ วันนี้เราเริ่มต้นเนี่ยนะฮะน้องๆเยาวชนเองนะครับมีตั้งแต่อายุเห็นที่เคยเห็นแข่งเนี่ยตั้งแต่ 5 ขวบเลยนะครับจนถึงผู้ใหญ่อะไรก็มีทั้งหมดเลยนะครับหลายๆช่วงอายุเลยนะครับก็ผู้หญิงอะไรเงี้ยเล่นได้หมดเลยเนาะก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆนะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยในการแข่งขันเนี่ยเราจะต้องซื้อตัวเข็มขัดนะครับซึ่งเข็มขัดเนี่ยมันก็มีหลายราคานะคือโดยรวมเลยเนี่ยมีทั้งซองแม็กเนี่ยซองแม็กกับซองปืนเนี่ยนะครับรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถ้าจัดเซตเนี่ยมันก็คือมีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงแบบหลักหลายหมื่นก็มีอย่างเส้นนี้ก็คือเป็น Double Alpha นะครับมันก็เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วจริงๆมันเป็นของปืนจริงนะครับเราสามารถใช้กับปืนจริงได้เลยแต่ว่าเนี้ยผมก็เอาของปืนจริงมาใช้กับ Airsoft นะครับทีนี้สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือตัวปืนนะฮะตัวปืนเองเนี่ยจริงๆเราต้องศึกษาเรื่อง division เนาะว่าเราจะเล่นอะไรนะครับแล้วก็มันมี division เหมือนปืนจริงเลยนะครับมีก็คือประเภทของปืนอะแต่ละแบบอย่างเงี้ยมีทั้ง open มีติด dot ได้ติดกล้องช่วยเล็งได้นะครับอันนี้ก็หลากหลายนะตัวนี้ก็เป็นก๊อก34เห็นไหมครับหน้าตารูปร่างเหมือนปืนจริงเลยแล้วก็มีแม็กใช่ไหมฮะ ตัวนี้ปืนมันมาพร้อมแม็กอยู่แล้วแล้วก็มีอุปกรณ์แก๊ส ลูกเนี่ยราคาถูกมากเลยนะครับถุงหนึ่งเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่พันนัดนะครับราคาหลักร้อยเท่านั้นเองนะดังนั้นก็ค่าใช้จ่ายประหยัดมากแล้วก็ในแมตช์การแข่งขันเนี่ยนะครับค่าสมัครเนี่ย ก็คือไม่เกิน 2,000 นะครับประมาณพันกว่าบาท 1,500 อย่างเงี้ยฮะจ่ายน้อยมากอยู่แล้ว ดังนั้นก็ safe มากๆนะครับแล้วก็ถ้าในการฝึกซ้อมก็เดี๋ยวจะต้องมีเป้าอย่างในงาน Airsoft นะครับถ้าเราไปเนี่ย ก็มีบูธมาเปิดหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถไปซื้อเป้ามาฝึกซ้อมได้แล้วก็สถานที่ฝึกซ้อมเนี่ยเป้ามันก็ไม่ได้ใช้ระยะไกลมากนะครับบางทีก็มีที่จอดรถหน้าบ้านอย่างเงี้ยมันซ้อมได้เลยนะครับแต่ในการแข่งขันเนี่ยต้องบอกว่า กติกาเนี่ยเหมือนปืนจริงทุกอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องแนวปืนทั้งเรื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับเหมือนกันกับปืนจริงเลยก็สนุกอีกแบบก็เราก็ได้ไปเจอน้องๆเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะลองยิงให้ดูสาธิตวิธีการยิงให้ดูนะครับ ด้วยปกติเวลาตั้ง station หรือว่าตั้งเป้า IPSC สำหรับอัดลมเนี่ยนะครับในระยะยิงมันไม่ได้ไกลมากนะครับโดยปกติก็เนี่ยตั้งประมาณ2 เมตร 3 เมตรหรือว่าบางทีก็ไม่เกินคิดว่าไม่น่าเกิน5 เมตรนะครับโดยปกติที่เวลาใช้ในการแข่งขันนะครับก็ผมก็จะตั้งเป้าประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามายิงดูนะครับ ในโซนเนี่ยนะครับก็จะมี Alpha Charlie Delta เหมือนกันเลยก็คือมันเป็นเป้า IP ใหญ่ที่ถูกสเกลเล็กลงนะครับเนื่องจากปืนมันไม่มี recoil เลยนะครับมันก็เลยทำให้โซนมันต้องเล็กลงนะครับการคิดคะแนนก็เหมือนกับกติกาปืนจริงเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะยิงโซน A นะครับ double tap นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป้านะครับไปโซน A เดี๋ยวลองมาลองดูนะครับ
Shooter load and make ready.
เอ้ยติดอะไรวะ
ไม่ขึ้น
แสดงว่าแก๊สรั่วเนี่ย
ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
แก๊สหมด แสดงว่าวาล์วแก๊สรั่วแน่นอนอันนี้ปืนน้องนะครับไม่ใช่ปืนผมเติมแก๊สก่อน แก๊สหมดนะครับลืมเช็คเติมแก๊ส มันก็คนละ feel กับปืนจริงเหมือนกันนะเอาตรงๆมันคนละเรื่องเลยคือแบบโหลดเสร็จต้องมานั่งเติมแก๊สอีกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแก๊สอ่ะคือเวลาไปแข่งนะเขาบอกว่าถ้าอากาศเย็นเนี่ยแก๊สมันจะหดตัวแล้วแรงดันมันจะน้อยลงแล้วมันทำให้แบบลูกกลางๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยออกแล้วอะไรเงี้ยเอาใหม่นะโหลดใหม่ อ่ะ
Shooter load and make ready.
ทรงเหมือนไหมนักกีฬา
Shooter, are you ready?
ได้ดิ
Stand by.
โอ้โหยิงมั่วมากไม่เข้าเหรอเข้าโซน4
ทำอะไรทำอะไรอันนี้ทำอะไรบอกเลย
เดี๋ยวจะลองให้ แบบ master มือ master
ได้ครับ
ของอะไรนะของปืนสั้น
ESP
IDPA นะ
IDPA
IDPA
ปกติเวลาซ้อมคือจะยิงพวกยุงอะไรอย่างเงี้ยพวกยุงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหยิงยุงเลยเหรอ
ใช่เราจะซ้อมยิงปีกยุงเป็นหลักปีกยุงเป็นหลัก
คิดว่า BB gun ง่ายหรือว่ายากครับผม
<laughs> น่ายิงปีกยุง
คิดว่า airsoft ยากหรือง่ายครับ
คิดว่ามันอาจจะแบบเขาเรียกว่ายากง่ายมันคงไม่บอกไม่ได้นะแต่มันแตกต่างจากปืนจริงแน่นอนอ่ะมันอาจจะยิงสนุกสนุกกว่า
ก็จริง เนาะ6D นูยิงแล้วยากอยู่นะคือเราไม่เคยยิงไง
คิดว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยอย่างเปิดพัดลมอย่างเงี้ยยากละ
ปิวเลยเหรอ
มันมีโอกาสที่จะปลิวได้นะมันลูกมันเป็นพลาสติกอะ
ว่าจริงว่ะเฮีย
ยิงแล้วมันเฟี้ยวเฟี้ยว
เพราะเนาะอันนี้ก็ไกลอยู่นะระยะ
เพราะฉะนั้นเวลาคนที่ดูไม่ได้แปลว่ายิงไม่แม่นนะครับลูกมันไม่ตรง
<laughs> เฮ้ยไม่แน่นะเพราะว่านุ้ไม่เคยยิงปืนศูนย์ไง
มัน ไม่แน่นะเดี๋ยวอุด earplug ก่อนนะเพราะเสียงมันดังมาก
ดังกี่โมง
ดังกว่าตดหน่อยนึง
เฮียปืนครับโอเค
นี่เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับเอายิงแบบไหน
ใช่ จับโปนะ
ยิงยังไงอ่ะให้ยิงยังไงเฮ้ย
ก็ยิง double tap alpha
WE เหมือนกันเลย
เอาดีป่ะอันเนี้ย
คอนมาเลยนะ
คอนวันเลย นั่นแหละรถปืน 45 องศา
เฮ้ยนี่ทำ recoil ที่ไหนเนี่ย
ฟังเสียงสัญญาณนะครับ
ครับ
Shooter are you ready
ลูกหล่นในรังเพลิงอะ
จริงป่ะ
ลูกมันหล่นตลอดเลย
ถ้างั้นแป๊บนึงนะอันนี้ก็ไม่มีลูกแล้ว
ใช่ป่ะ
เฮ้ยมีเว้ย
อ๋อนุ้ยิงไปแล้วไง
โอเค
Shooter are you ready
ready
Stand by โอเค if it unload show clear
เฮ้ยโอ้ โห มานะ
if clear holster
มันไม่ไหลออกมา
1.95
ประเด็นคือเมื่อกี้ทำไมมึงยิง
ว่า
ไม่ออก
แล้วไปไหนไม่รู้ทำไมเฮียยิงได้
ว่าเฮียยิงเข้าไม่เมื่อกี้เฮียคือ
เมื่อกี้มันปิดพัดลม
ไม่ใช่ครับไม่ปิดเปิดเหมือนกัน
เหรอ
แสดงว่านุยิงอ่ะนุไม่ได้มองศูนย์
อาจจะเป็นไปได้
มันเลยสุดหลุดโซนเมื่อกี้เป็นโซนชาลี
ใช้ได้อยู่นะระยะมันต้องยิงระยะนี้แหละที่เขาแข่งกันนะ
หรอไม่เกินนี้นะขออีกรอบขออีกรอบ
มามึงละ มีเป็นถังเลย ยิงทั้งวันอาจจะยิงเช้าเย็นๆเลย
ปืนบานเลยปืนบานด้วยปืนเยอะ
นี่ใส่ซองด้วยเดี๋ยวก็บอกว่าช้ากว่าคนอื่นครับ
ใช่
เฮ้ยมา
ดาวปะ
เอ
อ๋อ C อันหนึ่ง
มีซีอันหนึ่ง
C อันหนึ่ง
หลุด C น่าจะขึ้นปืนเฮ้ยทำไมแก๊สมันเข้าพ่นเข้าหน้าเหมือนกันนะ
171 ใช่แก๊สมันเยอะ
อ๋อเหรอมัน
มันน่าจะอัดเข้าไปหลายรอบจัด
แสดงว่ามันแก๊สมันย้อน เท่าไหร่
ออกยัง ยังไม่ออกเลย
เฮ้ยมันจับ2ช็อตเองอะ
จริงปะ
จับไม่ถึงแสดงว่าเฮียไม่ได้เอาเข้าใกล้ใช่ปะ
ถึงว่า มันต้องใกล้แบบใกล้ๆเลยเหรอปรับ
ใช่
sensitive ใหม่ได้ไหม
แต่ 2ช็อตน่าจะเป็นอันนี้ อ่ะมาเดี๋ยวเราแข่งกันดีกว่า <laughs> วันนี้นะครับเราจะมีการแข่งขันนะฮะเดี๋ยวเฟิร์นแข่งด้วยนะวันนี้เจ๊
โอเค
วันนี้เรามาแข่งอะไรครับ
แข่ง airsoft
พอเราฝึกคล่องแล้วเราก็เลยมาท้าแข่งไปเรื่อย
เก่งกับเด็กและสตรีและคนชรา
<laughs> แรงมากอันนี้นี่มือแบบ lady เลยนะ
เออ
มือแบบไม่เคยยิงอ่ะ
มึงแบบไม่เคยยิงด้วยเก่งเลยท้าเลยโอเค
ก็ท้าเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะมายิงเนี่ยในระยะประมาณ3เมตรเนี่ย4นัดก็คือเป้าละ2นัด
ค่ะ
เอาเวลาเร็วที่สุดเนาะเดี๋ยวเราจะให้เอาโต๊ะมาตั้งกลาง
อ่า ค่ะ
มาเดี๋ยวเราจัดอุปกรณ์กัน
จ้ะจัดเลย
นี่
ไม่ต้องจริงจังไม่ต้องจริงจังกับกูนะ
ไม่ เดี๋ยว เอาแล้วถ้าหลุดโซน C อ่ะบวก1วิถ้าหลุดโซน D อ่ะ
แล้วถ้าหลุดกระดาษไปเลยอ่ะ
หลุดกระดาษบวก5เหมือน IDPA เลย คิดคะแนนแบบ IDPA
โอเคมิดนะนับเป็นมิดนะ
งานคิดเป็นมิตร
พร้อมไหมนะ
ไม่พร้อม
เดี๋ยว
ไม่พร้อมได้ไง
เฮ้ยเจ๊เรามือใหม่ไปโถเอ้ย
เอ อ
ภาษีแฟนเราไว้นะ
นี่ก็ยิง เดี๋ยวอัดแก๊สให้ก่อนเดี๋ยวหาว่าโกง
ใครเริ่มก่อน
เจ๊เริ่มก่อนดิ
Lady เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวหนูเริ่มก่อน เป็น แบบ
Lady Boy ก่อน
เลยดีป่ะ <laughs> ใช่เรามา lady boy ก่อนเดี๋ยวหลบแนวปืนนะครับระวัง
Lady Boy กับ Lady Girl วันนี้ Are you ready?
อุ้ยลูกมันพุดออกมา
เออใช่เมื่อกี้เห็นกระตายอยู่
<laughs> โอเคมา
Stand by
2C ว่ะ เวลาเท่าไหร่
1.14 แต่ไวนะ
1.1.14
บวก 2 ก็เป็น 2.2.14
บวก 2ไม่คุ้ม 2.14 วิเอ้ยเจ๊อาจจะยิงชนะ
ไม่ C นะเป็น3
C นะ
B 1
อ๋อ 2C 2บวก2วิ ก็เป็น 3.14 วิเดี๋ยวดูเจ๊ยิง
เมย์ยิงครั้งนี้มันไม่เกี่ยวกับบอสนะคะ คนละคนกันนะคะ อย่าดูฝีมือเมย์นะคะ ได้นะได้นะ
ได้ก่อนได้ก่อนให้ได้ ให้ได้
โอเคเห็นละ
โอเคไหมพร้อมนะครับ
โอเคครับ
อย่าได้เยอะเดี๋ยวชนะกู เมื่อกี้หลุดโซนไงมันเลยบวกเยอะเดี๋ยวไปพร้อมนะครับ Are you ready? Stand by. โอเค 2.25 ใครชนะวะ
แต่ไม่หลุดเลย
เฮ้ยหลุด
หลุดอันนึง ใช่ปะ
2 2C ครับ
อ๋อ 2 C อันนี้มองไม่เห็นศูนย์
2C เป็น 4.25 รอบแรกนุชนะ
แพ้แค่กี่วิเองกี่วิแพ้แค่2วิถือว่าเจ๊เก่งอยู่นะ
2วิ เอ้ย
อันนี้กูชนะแน่นอน
เวลา
2.5 หลุดป่ะ
2.57 หลุด 1C ไอ้ 2C ว่ะเจ๊ 2C
เออ 2 C
เป็น 2.57 เป็น 4.57 โอ้โหเนียนๆเลยเว้ย
AA
0 2.41เว้ย
หนึ่งเท่า
เอ้ยหนึ่งเท่าแล้ววัดกันอีกรอบหนึ่งอุ้ยเปลืองลูกกันเนี่ยยิงหลายรอบเนี่ย
ตอนนี้หนึ่งเท่า หมดกี่ กล่องแล้ว
หมดไปเป็นลัง อุ้ยหลุดโซนหนึ่งโซน C
1.56
1.56 บวก1วิเป็น
โหอันนี้เหยียบเส้นพอดีเลย
จริงเหรอโดนใช่ไหม สรุปกูชนะไอ้
ยังเหลือเจ๊อีกรอบนึง
ยังนี่หว่า เจ๊ไม่มี
เก่งแต่กับกูนั่นแหละ
เอ้ยหลุด <laughs> หลุดอันหนึ่ง 2.41 เป็น 3.41 กูชนะ
มันชนะ อะไร ฟ้องผัวแป๊บ
โอ้ย มาเลย
ที่รั ก มาจัดการแก้แค้นให้เขาก่อน
มีการไปตาม
มันชนะเขาหนึ่งครั้ง เร็วที่รักจัดการให้เขาเร็ว
เอางี้เวลากูเท่าไหร่เมื่อกี้
ปีวะ
257
257เอาเฮียยิงรอบเดียว ถ้าเร็วกว่ากูก็ชนะไปเลย
เอด้วย
1C
1C 1C
2.64 ไอ้2.46
ก็ชนะ
อันนี้บวกยัง
บวกแล้ว
เอาก็ชนะมึงอยู่ดี
จริงเหรอกูแพ้เหรอ
มึงแพ้
ขออีกรอบขออีกรอบ
ไปให้ผัวมาแก้แค้น
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
อีกรอบนึงอีกรอบนึงเขาจะ reshoot
ไม่มันไม่ใช่มันหนุกดี
เอ้ามันเปลืองผมนะเปลืองลูก
โอ้โห 2,000
Are you ready?
ลูก 299
Stand by.
เอหมดเลย
A for Alpha 1.55 โอ้
เป็นไง
ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
ผัวกูจัดการแล้วเป็นไงเก่งแต่กับกูเนี่ย
ไปแล้วกูไปปืนจริงแล้ว
1.55
เอามาแล้วเขาก็เดินมาไปแล้ว
A Alpha เอ้ย1ชาลีว่ะ เท่าไหร่ 1.36 แม่เสียดายถ้า1
136
2ชาลีเว้ยขอแปะก่อน
อ้าวเป็น3
3ยังไงก็แพ้
แอด
ครั้งแรก airsoft เป็นไงบ้างจ๊ะ
บีบีกันครั้งแรก
เป็นไงบ้างรู้สึกว่าแบบ
ง่ายมากเลยค่ะ
ไม่หนวกหูปะ
ไม่หนวกหู
โอ้แม่ง
ชะนีน้อยอย่างฉันชอบ
จริง แล้วก็แบบราคาถูกด้วยเนาะประหยัด
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ประหยัดค่าอะไรส่วนมาก
จริง ประหยัดค่ากระสุนเนี่ย
ประหยัดค่าลูกเพราะปกติถ้าเกิดยิงลูกจริงก็กล่องละพัน
ใช่ แพง กล่องละเป็นพันอันนี้แบบถูกมากอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
2,000 นัด 300
กี่ร้อยเองเนี่ยถูกมากเลย
2,000 นัด300
อ๋อนี่ไง 299
300เหรอ 300
แต่น้องบอกว่าถ้าเป็นถุงอ่ะถูกกว่าอันนี้มันเป็นกระปุก เอาพี่จูปืน
เก่งมาก
มันจับเหรอ
2.54
จับว่ะระยะมันใกล้ 2.54
เก่งมาก
เฮ้ยไวนะ
อ่ะเริ่มชอบแล้ว
โอเคครับเดี๋ยว ผมทำ stage mini stage นะครับให้ยิงแข่งกันเนาะโดยกติกาของ IPSC เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบังคับให้เริ่มตรงนี้นะครับเริ่มในเนาะในข้างในนี้จะมี2เป้านะครับแล้วแต่การวางแผนเลยนะฮะพอ2เป้าเสร็จปุ๊บนะครับก็มาตามนี้เลยนะ อันนี้ พอดีไม่ได้ตี fault line ไว้ แล้วก็ ตัวกลางตัวนี้ก่อน1เป้านะครับ1เป้า จากนั้นนะครับมาตรงนี้อีก1เป้าจากนั้นนะครับให้ยิง stop plate ด้วยนะครับก็คือ stop plate ตัวนี้จะมีเครื่องจับเวลาอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าใครยิง stop plate จบเร็วก่อนชนะ
ไปกับคุณพ่อไหม บอสไปกับพ่อ โดนมันอ่ะ
โคตรมั่ว1มิตร
เก่งกับผู้หญิงด้วย มีอีก
เฮ้ยเวลาเท่าไหร่
โกยสัก558
5.58 1ไม้1ไม้เท่าไหร่1ไม้
บวก5ไงที่เราคุยกัน
อ๋อโอเคคิดแบบ IDPA ง่ายดี
เท่าไหร่นะ เป็น10
10 58
โอ้โห 10.58 เฮ้ยเร็วนะแต่เฮ้ยยังไม่พอ1ไม้1ชาลี1ชาลีด้วย
ก็เป็น 11 11 58
ก็เป็น 11.58 ไม่ดีเลยโคตรแย่เลย4ชาลี5ชาลี5ชาลี
เป็นไงล่ะ
8.64 บวก 5 เป็น
13
13 ใครชนะ
13 หนูชนะ
ว้าย
มึงลองกูมึงลองกู
ว้าย เฮ้ย 5.994 เหมือน1ไม้ปะ
ที่เสียคือไอ้อันแรกอะเสียหมดเลยเฟิร์น
ใช่ปะ 1ไม้ใช่ปะ
หนึ่งไหม
บวก5เป็น 6.94 เฮ้ยไม้มันเยอะอยู่นะ
เฮ้ย อุ้ยเท่านุ
เป็นบวก 6 11เหรอ
11 เออ
พอยใครเยอะกว่าข้างหลังอะ
มึง 57
จุดเท่าไหร่ โอ้ยยังชนะอยู่
มึงน้อยกว่าเฮ้ยกูเริ่มสนุกแล้วกูเริ่มสนุกแล้ว
เจหนูยังชนะอยู่
เก่งแต่กับผู้หญิง
ยังชนะอยู่ชนะผู้หญิง
คนนี้ค่ะคนนี้
เซียววิเซียววิเซียววิ
ชอบท้าผู้หญิงแข่ง
อุ้ยแรงมาก อุ้ย2ชาลี
524
5.24
คุณพ่อซ้อมอยู่
1ชาลี1ชาลีครับเวลา
อันนี้แรงของคุณพ่ออ่ะ
4.95 เฮ้ยเร็วนะเนี่ย
อีกนัดอีกนัดอีก
เอ้ย
ไม่โดนเราไม่ใช่เหรอ
มันไม่โดน
ไอ้โด
Stop plate ทีหลังอ่ะแล้วปอน
อ๋อเออลืม
<laughs> อันนี้เรียกว่ายังไม่ตื่น <laughs> ยังไม่ตื่น เอาใหม่เอาใหม่ reshoot เคโดนปะเฮ้ย
เฮ้ยหมดปะเนี่ย
เอาลูกไม่ออก ลูกไม่ออก
เออลูกไม่ออก
เนี่ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ชอบ
เบาดีวะ มันแบบมันไม่ต้องแบบออกแรงเยอะอะ
เราไปยิง airsoft กันไหม
เออไปยังไงต่อ
ความรู้สึกเป็นไงเจ๊
เหี้ยประหยัด
มันแบบมัน move มันไม่ต้องระวังเยอะอะแบบ
อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเป็นอย่างนี้ไง
move เร็วดีอะแบบปุ๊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 บ
อ๋อเออว่ะเป็นเพราะอะไรวะเนี่ย
ลูกมัน
คนที่อยากเริ่มต้นยิงปืนแล้วแบบน้องๆแบบพ่อแม่ที่แบบมีลูกอายุแบบ6-7
อืม
ขวบอะไรเงี้ยยิงได้ไหม
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยยิงได้ค่ะถ้าเกิดแบบกลัวปืนจริงใช่ไหมก็ลองมาเล่น airsoft ดูก่อน
ค่าใช้จ่ายเป็นไงคิดว่า
ว่า ค่าใช้จ่ายก็ยังถูกอยู่ค่ะถูก
โอ้โหถูกอ่ะ
โคตรถูกถูกกว่าร้าน เล่นปืนจริงนะคะ
ไอ้ยิงเป็นทุนเลยแหละ
ก็ลองมาหัดเล่น airsoft กันก่อนถ้ารู้สึกว่าชอบปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเนาะ
แล้วก็ค่อยพัฒนาขึ้นไป
ดูเหมือนมีความนี่ยิงครั้งแรกเหมือนกัน
ยิงครั้งแรก
แต่สนุกมันสนุก
ยิงครั้งแรกสนุกค่ะ
คือมันเอาเกมไปเล่นกันไงมันเอาเกมเรื่องเวลาเรื่องอะไรเงี้ยไปชิงกันมันก็สนุกดีได้ฝึกอันนี้แหละ
อืม อืม ค่ะก็ลองมาเล่นกันดูนะคะ
จ้ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายติดตามด้วยค่ะ
มาปิดคลิปนี่ว่ะ